สวัสดีจ้าเพื่อนเมื่อวานนี่ว่าจะมาใส่เมื่อวานบอกว่าวันนี้จะมาใส่ปุ๋ยเนาะไอใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะจ้ะมีไข่มีนม ยาคูเนาะจ้ะน้ำตาลผงนัวเนาะจ้ะนี่ ก็ประมาณนี้เห็นจ้ะเขาขึ้นลอยข้างบนเนาะจุลินทรีย์ตัวสิ ก็จะมีน้ำเนาะจ้ะที่ใส่แบบให้ เอ่อพูดว่าจะมาทำให้ดูวันเสาร์เนาะจ้ะเสียงฟ้าร้องเนาะจ้ะไม่รู้ว่าอะไรฝนจะลงเม็ดเนาะกลัวจ้ะ นี่จ้ะ จับกล้องมือหนึ่งโอ้ยฉันจะทำยังไงเนาะบัดนี้ เดี๋ยว ใช้รุ่นค้าหนีบก็ไม่ได้จ้ะ <laughs> นี่จ้ะเดี๋ยวจะกะเอาเนาะจ้ะเนี่ย ใส่ช้อนหนึ่งพอจ้ะ ขออภัยด้วยจะไม่ได้ใส่ช้อนกะเอาจ้ะนี่ โอ้มือจับ ฝนจะมาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก็กะเอาประมาณนี้จ้ะเพราะว่าไม่เยอะจ้ะเพราะว่ามัน แรงจ้ะเดี๋ยวจะพักจะสูนเนาะ ก็ประมาณนี้จะน้ำมากกว่านี้ก็ได้เนาะเพื่อนเนาะก็จะมาลดเอ่อ ลดเอ่อ ระดีขึ้นแอสมาเนาะ ก่อนมาดูก่อนที่นี่ก็จะมาลดพริกจ้ะ ก็บ่เยอะเนาะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ ก็อย่างนิดอย่างหน่อยจะเพราะว่าฝนมันตกใส่แล้วเนาะจ้ะก็มาค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปใส่อีก เนี่ยไปใส่ผักที่ปลูก วันนี้ปลูกใหม่ๆหน่อยนึงลดเลยจ้ะ ให้ดูเขาจะงามไหมเนาะจ้ะคอยดูอีกรอบนึงจ้ะนี่ ตัวนี้ให้ดูเขาจะพิดหูพิดตาขึ้นไหม โอเคจ้ะแล้วก็ตัวนี้ ผักแพรวด้วยจ้ะนี่จ้ะคอยดู ไม่ต้องเยอะเราก็จะลด เราก็จะลดนี่จ้ะระดีขึ้นให้ดูเขาจะงามเขาจะมีหัวไหมจ้ะ นี่จ้ะก็มาทำรีวิวให้แป๊บดูนิดนึงนะจ้ะเพราะว่าฝน จะมาแล้วก็ลองหึมๆกลัวฝนกลัวฟ้าจ้ะ ก็วิธีทำปุ๋ย สำหรับคนที่เราเขาไปดูเนาะ ดูคลิปหลายๆเนาะจ้ะพริกอะ พริกอะไรเห็นน้องตรีหรือว่าใครที่ว่าทำผักปลูกผักอะมีแต่แมงเจาะใบเนาะจ้ะก็ เดี๋ยวจะไปศึกษาดูว่า ชมพูหรือว่าไอ้น้ำยาล้างจานนะจ๊ะเพื่อนๆเอามาผสมกับพวกนมพวกอะไรไข่อะไรได้เนาะจ้ะนม แล้วแมงก็จะเหม็นเนาะจ้ะหรือว่าผมก็กระเทียมแต่ไม่ต้องเยอะผสมน้ำลดเนาะ มันก็จะช่วยให้แมงไม่เจาะใบแมงผีเสื้อเขาก็ไม่มาไข่ไต่ใบแล้วก็เจาะโดนเจาะใบบูหมดเนาะโอเคจ้ะก็มาให้สัญญาแล้วจ้ะเพราะว่าพูดไว้เมื่อวานว่าวันเสาร์จะมาลด ปุ๋ยที่ว่าทำเองให้ดูเนาะจ้ะ ก็ลดแล้วเนาะจ้ะนี่จ้ะประมาณนี้จ้ะนี่แช่ ขวดนึงก็ใช้ได้นานแล้วจ้ะเพื่อนๆมักไปไว้เรื่อยๆกี่วันกี่เดือนก็ได้อาทิตย์เนาะ จะมาทำอาทิตย์ละครั้งจ้ะเพื่อนๆเนาะโอเค เอานี่ละจ้ะขอตัวไปแล้วเด้อจ้ะกลัว เดี๋ยวจะให้ดูบน หึมหึมนี่จ้ะโอเคจ้ะเพื่อนเนาะ ก็ขอตัวไปแล้วจ้ะนี่ ก็มาให้ทักทายแล้วเด้อจ้ะสวัสดีจ้าชอบกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกระดิ่งด้วยจะได้ได้ผิดไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะขอบคุณ ทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะโอเค สวัสดีค่ะ